สวัสดีครับพ่อสมาน
ครับ สวัสดีครับ
งวดหนึ่งหันได้ข่าวนะครับ ว่าได้ทั้งบนได้ทั้งล่าง
ครับผมได้ทั้งบนทั้งล่าง
คือสิฝันดีนะครับเนาะฝันว่าแนวใดเนี่ยครับงวด
ครับ ฝันว่าได้ไปจับปลาได้มาตัวหนึ่งแล้วก็มาฮอดบ้านแล้ว เขาก็เอางัวมาให้ฆ่าตัวหนึ่ง งัวมาให้ฆ่าตัวหนึ่งบาดเนี่ยพ่อสมานก็เลย มาแก้ความฝันว่ามันก็เป็นแปดปลานี่แปดงัวตัวหนึ่งก็เลยเป็น81แล้วก็พ่อสมานก็เลยมาจุดธูปพ่อสมานก็จุดธูปได้809พ่อสมานก็เลยได้ทั้งล่างทั้งบนงวดบางหันเต็มเต็มๆเลยครับ
ที่ว่าฝันดีนะครับเนาะ
ครับผม
ได้กับเลขธูปก็มาเข้าได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
งวดนี้นะครับก็เลยสิได้พาท่านผู้ชมนะครับมา ติดตามกันต่อนะครับกับความฝันและการเลขธูปของพ่อสมาน
ครับ ครับผม
ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 นะครับผม ก่อนรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับสิได้บ่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องช่างนุพารวยนะครับผม งวดนี้นะครับกะได้ข่าวว่าพ่อสมานนี่นะครับฝันแล้วนะครับฝันดีนะครับ ซึ่ง งวดนี้นะครับก็ได้ข่าวว่าพ่อสมานก็ได้ออกรถใหม่นำนะครับเนาะก็เลยสิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาติดตามความฝันของพ่อสมานงวดนี้ฝันแนวใดแน่นอครับ
ครับงวดนี้ก็ฝัน ออกรถมาแล้วก็ฝันดีอยู่ฝัน ขึ้นมานอนก็ฝันว่า อยากกินขนมเด้อยากบานขนมผัดอยากกินขนมแบบขนมสามชั้นแบบบ้านเขาเอิ้นขนม
ขนมโบราณบ่
ขนมโบราณแบบสามชั้นมีสีเขียวสีหยังนะพ่อสมานก็ไปซื้อมากินขนมสามชั้นเนี่ยพ่อสมานก็มักอยู่
ครับผม
หรือเลขอันพ่อสมาน ฝันเกี่ยวนี่หรือมันสิออกทั้งสามตัวนี่บ่พ่อสมานว่าพ่อสมานก็ได้เลยได้ขี่รถนี่ละ รถคันพ่อสมานซื้อใหม่มานี่ละ ก็ขี่ไปว่าสิไปซื้อขนม ซื้อขนมมาแล้วก็ว่าโอ้พ่อสมานก็ว่าเออซื้อกินขนมสามชั้นแล้วมีแห้งแล้วสิพ่อสมานก็ว่าสิกลับบ้าน พ่อสมานก็ขี่รถห้วย ตอนแรกก็ว่าสิกลับบ้านขี่ไปจังไดกับ มีแต่มืดไปหนาเนี่ยพ่อสมานก็เอ๊ะไปจังใดเนาะขี่รถไปแต่พ่อสมานก็ย่านเขามาลัดขาเอารถเนาะพ่อสมานก็ไปกลางคืนไปผู้เดียว มีแต่ป่า กลางคืนพ่อสมานไปก็ขี่รถคันพ่อสมานซื้อไปใหม่นี่ละ ไปขี่ไปขี่ไปห้วย มีแต่มืดไปหนาบาดมีแต่ป่าเอ้ยอยู่ก็มี ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผมยาวเนาะกลางคืนก็มาควักว่าเออไปน้ำเนี้ยไปน้ำเนี้ย ตอนแรกพ่อสมานก็ว่าสิบ่จอดดอก พ่อสมานก็เป็นคนใจดีเนาะก็เลยเอ้าหาเพิ่นไปนำ มันก็เลยว่าไปน้ำเนี้ยไปหมองนี้ละสิไปซื้อขนมเพิ่นว่าผู้หญิงผมยาวก็สิ วัยกลางอยู่ประมาณจัก40กว่านี่ล่ะจักสิกว่าเท่าใดประมาณคือว่าเบิ่งกลางคืนเนาะเพิ่นก็ ขี่ไป ขี่ไปไปแล้วขี่เข้าไปในหมู่บ้าน เขาก็จะเอิ้นถาม โอ้ พ่อหมาน ออกรถใหม่บ่ ท้วงแต่พ่อหมานเด้ บัดผู้หญิงขี่ทางหลังเขาเจ้าแนมบ่เห็น ก็ว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือท้วงแต่พ่อหมานแท้ เอิ้นใส่ โอ้ ได้รถงามแท้น้อพ่อหมานนั่น ก็บ่ว่าขี่ซ้อนมากับผู้ใดเด้ พ่อสมานก็แปลกอยู่ งวกไปทางหลังก็ห้วย แล้วก็คือจั่งซ้อนนำอยู่นะ ซ้อนนำอยู่ พ่อสมานก็คิดอยู่เด้ อีหยังน้อ เป็นจั่งใดน้อ คือเป็นจั่งซี้น้อ ขี่ไปฮอด บัดไปฮอดร้านค้า ร้านค้าก็อีกร้านหนึ่งก็เป็นก่อนสิเข้าป่าเด้ เพิ่นก็เลยว่าจอดตรงนี้ละ ให้หนูลงนี่ละ พ่อเพิ่น พ่อก็เลย เพิ่นก็ลงปึ๊บ เพิ่นก็ว่าถ้าอันหนูจักคราวเด้อ หนูไปซื้อขนมก่อน เพิ่นก็เลยเห็นกุญแจรถพ่อหมานคันใหม่ เพิ่นก็เลยมาบายเบิ่ง โอ้ รถใหม่ตัวนี้ อันลูกกุญแจคืองามแท้ เพิ่นว่านะ เว้ากับพ่อสมาน
บัดนี้เลขกุญแจของพ่อนี่ตัวใดน้อครับ
เลขกุญแจของพ่อสมานกะสามตัวบ่
ครับผม
เออ เพิ่นมาทวงเนาะ พ่อก็เลยว่าลูกกุญแจกะ 676 ลูกกุญแจพ่อสมาน รถคันใหม่
676 นะครับ ครับ เนาะ เลขกุญแจ
76
เพิ่นได้มาจับลูกกุญแจเนาะครับเนาะ
รับลูกกุญแจ
บาดเพิ่นก็ลงไปซื้อบ่ครับบัดนี้
ครับ ลงไปซื้อขนม พ่อสมานกะถ่าบักโดดนึงคือนานมาแท้ พ่อสมานก็ว่า ห้วย มัน อันนี้เด้ พ่อสมานกะถ่าบ่ได้ พ่อสมานก็เลยกลับบ้านก่อนนั่นแหล้ว ไปฮอดเฮือนแล้วก็มานอนคิด เอ๊ะ จั่งใดเนาะ เพิ่นคือมาบายลูกกุญแจแท้เนาะ เพิ่นคือว่าคืองามแท้ หรือมันสิออกตัวนี้บ่ เทิงพ่อสมานก็ไปซื้อขนม ก็ไปซื้อขนมสามชั้นมากิน อยากกินขนมก็ หรือมันสิออกสามตัวบ่ ก็มานอนคิดเบิ่งนะ เพิ่นมาจับแล้วนะ
เพราะว่าเพิ่นก็มานำเนาะ มาขอก่อนสิลงก็
ครับ เออ
มาจับลูกกุญแจเนาะครับเนาะ ซึ่งพ่อสมานก็กำลังได้ออกมาใหม่นะครับป้ายทะเบียนก็ทันได้ได้
ครับ ครับ
แต่มีแต่นี่ละเลขลูกกุญแจนะครับเนาะ
ครับผม
ก็คือ 676 นะครับ
ครับ
บาดนี้เลขธูปแล้วครับบาดนี้
เลขธูปพ่อสมานก็จุดหว่างวันพระหว่างหั้นเนาะ กะเลขจุดวันพระหว่างหั้นกะได้สามตัว งวดนี้กะ 891 แต่ว่าพ่อสมานก็มักเก้าเด้งวดนี้ มักเก้า
พ่อสมานงวดนี้มักเก้านะ
ครับ คืองวดกับพ่อสมานว่ามักศูนย์ ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีศูนย์
มันก็ออก
มันก็ออก 90
นะครับเนาะ
แต่ว่างวดพ่อสมานมักเก้า ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีเก้า แต่ว่าพ่อสมานมัก 91 กับ 89 นั่นละพ่อสมาน
บาดนี้นะครับเนาะก็สิมา
ครับ
สรุปเนาะตัวเลขเนาะที่ว่าพ่อสมานฝันนะครับ
ครับผมครับ
เพิ่นก็เป็นผู้หญิงถ้าว่าผีผู้หญิงนี่พ่อสมานนี่สิตีเป็นแนวไหนครับนี่ถ้าว่าพ่อ
ผีผู้หญิงก็ตีไปเป็น80กับ40ครับ
ผู้หญิงกับ
ครับ
40นี่ก็เข้าเพราะว่าพ่อสมานว่าก็อายุประมาณ40กว่าเนาะ
40กว่าจักสิ40เท่าใดคน
ก็มาใส่ศูนย์นะครับเนาะคำว่าตายเนาะคำว่าตายก็เป็นศูนย์เนาะผู้หญิง
ก็มาใส่ศูนย์ ตายตายก็เป็นศูนย์
ก็ได้เป็น 80 กับ 40 นะครับผม
ครับ กับ 40
แล้วก็สำหรับนะครับสามตัวนะครับที่ว่าเลขพ่วงกุญแจของพ่อสมานนะครับ ที่ว่าผีผู้หญิงเพิ่นได้
เพิ่นมาบ่าย
ขอสอนรถนำแล้วก็อยากกินขนมก่อนเพิ่นลงไปแล้วเพิ่นก็มาจับลูกกุญแจก็คือลูกเลขลูกกุญแจนี่ก็676นะครับสำหรับตัดเลน2ตัวนะครับก็จะเป็น67 6776นะครับเนาะหรือว่าหลักการระวังน้ำแน่นะครับสำหรับเลข6กับเลข9นะครับอาจจะเป็น976นะครับ2ตัวก็6699นะครับแล้วก็2ตัวนะครับสำหรับเลขที่ว่าพอคุณพ่อสมานเพิ่นฝันว่าผู้หญิงเนาะผู้หญิงนี่ก็เพิ่นตีเป็น80กับ40นะครับผมสำหรับเลขธูปนะครับเลขธูปงวดนี้พ่อสมานก็ได้จุดนะครับก็ได้891นะครับสำหรับตัดเลนก็จะเป็น89 81 91หรือว่าเลข6กับเลข9นะครับก็จะเป็น68 61นะครับสำหรับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเพราะว่าสิเป็นเลขความฝันและก็เลขคุณพ่อสมานซึ่งงวดหนึ่งหันนี่ก็เพิ่นก็ได้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะว่าเพิ่นฝันดี
เข้าหลายงวดนะครับ
ครับได้ข่าวว่าเข้าต่อเนื่องนะครับเนาะในงวดหนึ่งหันนี่ก็หมานคักเพราะว่าได้ทั้งบนได้ทั้งล่างบาดนี้เพิ่นก็ได้ออกมอเตอร์ไซค์ใหม่นำนะครับก็พอดีก็เลยมาบังเอิญฝันนะครับ เห็นผู้หญิงเนาะเพิ่นมาขอขึ้นนำ
ครับ ขึ้นนำ
หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภนะครับเนาะให้โชคให้ลาภในงวดวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับ ผมต้อนรับนะครับเนาะสงกรานต์นะครับเนาะ
ครับสงกรานต์
สงกรานต์แล้วพอดีนะครับเลขออก
สงกรานต์แล้วพอดีครับ
ถือว่าวันสงกรานต์นี่ก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะครับเนาะทุกคนได้กลับมาแล้วก็สิหาค่างวดรถกลับไปทำการทำงานได้บาดนี้เนาะหลังจากเล่นสงกรานต์ไปที่เรียบร้อยแล้ว
สงกรานต์
นะครับ ผมแล้วก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ผมร่ำรวยสู่ผู้สู่คนนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ช่างนุพารวยแล้วก็พ่อสมาน
ครับ
สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ